สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคุยกันถึงราคาของบิตคอยน์นะครับไม่ได้มาชวนให้ท่านไปลงทุนในบิตคอยน์แต่อย่างใดนะครับแต่ก็สืบเนื่องมาจากการที่ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการโฆษณาเชิญชวนไปลงทุนในบิตคอยน์ โดยหยิบยกเปรียบเทียบ เอาอัตราการเพิ่มขึ้นของราคาทองคำกับอัตราการเพิ่มขึ้น ของราคาบิตคอยน์มาเปรียบเทียบให้ดูเพื่อจูงใจให้ผู้คนเนี่ยไปลงทุนในบิตคอยน์ นะครับอย่างเช่นในปี 2566 นะครับ ที่ราคาทองคำ อยู่ที่ประมาณ 27,000 บาท ต่อ 1 บาททองคำเนี่ยนะครับบิตคอยน์ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 26,000 บาทต่อ 1 บิตคอยน์ แต่พอปี 2560 นะครับราคาทองคำก็ยังอยู่ใกล้เคียงเดิมครับคือ 26,000 บาท ต่อ 1 บาททองคำ แต่ราคาของบิตคอยน์นั้นเพิ่มขึ้นไปเป็น 500,000 บาทต่อ 1 บิตคอยน์ และพอถึงปี 2563 ราคาทองคำมีการเพิ่มขึ้นครับ คือเพิ่มเป็น 36,000 บาทต่อ 1 บาททองคำ แต่ราคาบิตคอยน์นั้นก็เพิ่มขึ้นครับเป็น 600,000 บาทต่อ 1 บิตคอยน์ แต่พอถึงปี 2067 นะครับราคาทองคำเพิ่มขึ้นเป็น 40,000 บาทต่อ 1 บาททองคำ ในขณะที่ราคาบิตคอยน์นั้นเพิ่มขึ้นเป็น 1,500,000 บาทต่อ 1 บิตคอยน์นะครับก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่แตกต่างกันมากครับพอถึงปี 2568 คือปีนี้ครับ นะครับราคาทองคำเพิ่มขึ้นเป็น 50,000 บาทต่อ 1 บาททองคำ นะครับซึ่งผมคิดว่า ใครซึ่งมีทองคำอยู่ก็มีความสุขยิ้มได้นะครับเพราะขึ้นค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ ราคาบิตคอยน์นั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารเหลือเกินเป็น 3 ล้านบาท ต่อ 1 บิตคอยน์ ท่านเห็นไหมครับว่า ราคาของบิตคอยน์นั้นในช่วงประมาณ 10 ปีเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็นถึงประมาณ100 เท่า นะครับจาก 26,000 บาทเนี่ยเป็น 3 ล้านบาทเนี่ยนะครับต่อ 1 บิตคอยน์เนี่ย คำถามก็คือว่า ไอ้ราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารเนี่ยมันมีมูลค่าจริงไหม นะมันมีเป็นสินทรัพย์ที่ มีอะไรมีสินทรัพย์จริงรองรับอยู่หรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามว่ามันเป็นราคาซึ่ง มีสินทรัพย์ที่แท้จริงไหม นะมีมูลค่าที่แท้จริงไหมมีสินทรัพย์ใดรองรับนะครับ ผมก็เข้าไปดูต่อนะครับว่าไอ้เจ้าบิตคอยน์ตกลงมันเป็นยังไงแน่ มันคืออะไร นะครับมันอย่างเรารู้จักทองคำเนี่ยเรารู้จักเอาทองคำมา ถ้าทองคำเปลวก็ไป ไปปิดทองพระนะ เหลืองอร่ามได้เอาไปใช้ประโยชน์อื่นได้เยอะแยะเป็นวัสดุตกแต่งก็ได้ แต่ถามว่าบิตคอยน์นี่คืออะไรเนี่ย ก็เข้าไปดูแล้วก็ชัดเจนครับ นะครับว่าบิตคอยน์นี่ก็คือ ชุดข้อมูลดิจิตอล นะครับที่อยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ บิตคอยน์เนี่ยเป็นเพียงชุดข้อมูลดิจิตอลชุดข้อมูลดิจิตอลหมายความว่าไง ก็หมายความว่าเป็นชุดข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเลข 1 2 3 4 A B C D E F ไม่ได้เป็นข้อความอ่านไม่ได้ด้วยซ้ำไป ไม่ได้มีใจความที่มีความหมายอย่างนี้อย่างใดไม่ใช่อะไรทางทรัพย์แน่นอน เป็นเพียง ชุดข้อมูลดิจิตอล นะแต่ว่าจุดเด่นของ ข้อมูลนี้เกิดเนื่องจากสร้างจากระบบบล็อกเชน นะครับจึงทำให้ไม่สามารถจะแก้ไขได้โดยง่าย นะบิตคอยน์แต่ละบิตที่ออกมาเนี่ยไอ้คนไหนจะเอาไปแก้ไขเนี่ยแก้ไขชุดข้อมูลนั้นแก้ไขได้ยาก นะครับเพราะมันใช้ระบบบล็อกเชน คำถามต่อมาว่าระบบบล็อกเชนนี่เป็นอย่างไร นะครับผมก็ได้เอาภาพ บล็อกเชนเนี่ย มาแสดงให้ท่านดูด้วยท่านเห็นได้ไหมครับว่าบล็อกเชนเนี่ยโดยภาพของมันก็คือว่า มันบล็อก นะในระบบบล็อกเชนเนี่ยคือระบบที่อยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นะระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จะไป run ในเครื่องจักรคอมพิวเตอร์ก็ดีเนี่ยนะครับมันเป็นบล็อกบล็อกคือเขียนเป็นโปรแกรมเป็นบล็อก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  บล็อกจำนวนนี้มีมาก ถึงร้อยถึงแสนถึงล้านบล็อก นะครับอาจจะเท่ากับจำนวน บิตคอยน์ที่เกิดขึ้น ในแต่ละบล็อกเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลอยู่2ชุด ข้อมูลชุดแรกเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับบล็อกนั้น นะเช่นบอกมาว่าบล็อกเลขที่เท่าใด เลขที่พันเลขที่หมื่นและเลขที่แสน หรือ150,000อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนะแล้วก็ เวลาที่ทำบล็อกนั้นขึ้นมาเนี่ย เมื่อใด วันเวลวันวอเวลานอทำมันสร้างมันขึ้นมาเมื่อใด นะเพราะว่า ไอ้เจ้าบิตคอยน์แต่ละบิตคอยน์เนี่ยพอมันบิตคอยน์ชิ้นนี้สร้างวันนี้ นะมันก็มีบล็อกของมันประจำตัวมันพอพรุ่งนี้สร้างอีกบิตคอยน์อีกตัวหนึ่งมันก็มีบล็อกประจำตัวมันเพราะฉะนั้น ไอ้บล็อกเชนตัวเนี้ยมันก็จะบอกว่าคุณสร้างมาเมื่อไหร่ เป็นบล็อกที่เป็นสร้างมาเมื่อไหร่แล้วก็ ที่สำคัญครับมีเขาเรียกรหัส hash รหัส hash ของบล็อกที่แล้วเช่นเรากำลังดูบล็อกที่10อยู่เนี่ย มันจะต้องมีรหัส hash ของบล็อกที่9อยู่ด้วย เพื่อควบคุมไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขและก็มีรหัส hash ของตัวมันเองคือข้อมูลของตัวมันเอง ที่คุมอยู่ ถามว่ารหัส hash คืออะไร รหัส hash ก็คือรหัส ที่เดิมทีเนี่ยอาจจะเป็นข้อความหรือใจความ ที่ผู้กำหนดรหัสเนี่ย นะผู้สร้างเนี่ย กำหนดขึ้นมาเป็นใจความเป็นข้อความที่อ่านรู้เรื่องนะครับแล้วก็เอาใจความตัวนี้ไปเข้าระบบ hash ที่เป็นโปรแกรมเนี่ยครับทำให้มันเป็นข้อมูลทางคณิตศาสตร์ นะกลายเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยนะ A B C D F เนี่ยก็ทำให้ใครที่จะมาแก้ไขได้ยาก เพราะถ้ามันแก้ไขผิดตัวเลขไปตัวหนึ่งมันก็ใช้ไม่ได้ละ นะเพราะฉะนั้นไอ้รหัส hash เนี่ยจึงเป็นวิธีการสร้างรหัสอีกแบบหนึ่งเอาข้อความนี้ไปแปลงเป็นตัวคณิตศาสตร์ที่กลายเป็นระบบตัวเลขนะครับอันเนี้ย ไอ้บล็อกข้อมูลกลุ่มที่ 1 จึงเป็นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่อง เป็น หมายเลขของบล็อก นะครับแล้วก็วันเวลาที่สร้างแล้วก็รหัส ทั้งของก่อนหน้านี้ของบล็อกก่อนหน้าและรหัสของตัวมันเองในบล็อกนั้นที่อยู่ในนั้น ข้อมูลกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูลที่บอกว่า นะครับมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบล็อกตัวนี้ นะเช่นไอ้บล็อกเชน หมายเลข 8 ชิ้นที่ 8 เนี่ย นะมีข้อมูลทางธุรกรรมอย่างมันถูกซื้อขายมาเมื่อใด นะล่าสุดเมื่อใด นะครับมันก็จะมีข้อมูลปรากฏอยู่ในบล็อกนั้น นะครับว่ามีไอ้บล็อกเชนตัวนี้มันถูกซื้อขายเมื่อใด นะครับ ก็เป็นระบบกำกับควบคุม แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับโดยสรุปแล้วก็จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ระบบบล็อกเชนเนี่ย จะเป็นระบบเทคโนโลยีที่ดี ที่ทำให้ข้อมูลในนั้นซึ่งเป็นข้อมูล ชุดข้อมูลดิจิทัลเนี่ยไม่ถูกแก้ไข หรือถูกเปลี่ยนแปลง แต่ เมื่อพิจารณาแล้วก็จะเห็นได้ว่า เราซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของข้อมูลเพียง เราที่เป็นเจ้าของบิตคอยน์เนี่ยก็เป็นเพียงเจ้าของข้อมูลดิจิทัล นะครับแล้วข้อมูลดิจิทัลเนี่ย นะครับถามว่าเรามันอยู่ตรงไหนล่ะ นะครับถ้าจะเป็นเจ้าของนี่ก็จะมีเขาเรียกว่า กระเป๋าเงินดิจิทัล wallet ดิจิทัล ซึ่งท่านสามารถจะสร้างโดยแอปพลิเคชัน เช่นขณะนี้ท่านสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ นะครับ บิตคอยน์กับเขาบ้าง นะท่านก็ต้องไปสร้าง wallet ขึ้นมานะหรือจะให้บริษัทผู้ค้าเขาช่วย ท่านสร้าง wallet ขึ้นมาแล้วก็ท่านก็ต้องมีรหัส นะเป็นก็เรียกว่า private key เป็นกุญแจเฉพาะของตัวท่านเนี่ยประจำ wallet ตัวเนี้ย นะครับ พอท่านซื้อ บิตคอยน์เข้ามา บิตคอยน์นั้นก็จะส่งข้อมูลที่ผมเรียกว่าข้อมูลดิจิทัลเข้ามาใน wallet นั้น นะครับ wallet นั้นก็ ที่อยู่ของมันก็คือใช้อาศัย private key คือตัวกุญแจรหัสกุญแจเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวคุมมัน แต่โดยภาพรวมนั้นก็จะเห็นได้ว่า บิตคอยน์นี่ก็เป็นเพียงชุดข้อมูลดิจิทัล ไม่ได้มีนัยยะในการที่จะสามารถไปสร้างผลผลิต นะไปสร้างมูลค่า นะไปสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้น นะในบ้านเมืองหรือในธุรกิจใดๆได้ นะครับราคาที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้อิงกับ ฐาน สินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างหนึ่งอย่างใด นะเป็นราคาที่ ถูกสร้างถูกกำหนดขึ้นมาโดยผู้ที่ถือบิตคอยน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถือบิตคอยน์รายใหญ่ นะครับซึ่งมีจำนวนไม่เยอะแต่มีบิตคอยน์ในมือมาก เขาก็สามารถที่จะกำหนดราคาทำให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในเรื่องนี้แน่นอนสุดๆว่าณวันนี้นะครับผู้ที่มีบิตคอยน์อยู่ในมือย่อมได้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าบิตคอยน์เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนฐานที่อิงกับสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างหนึ่งอย่างใดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะล้มคลืน กลายเป็นศูนย์ได้ โดยไม่มีอะไรเลยก็ได้ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เป็นข้อมูลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเอกชนเนี่ย หรือบุคคลเนี่ยจะไปลงทุนในบิตคอยน์เนี่ยเราก็คงจะเป็นเรื่องของแต่ละคนไป แต่ผมคิดว่าสิ่งที่จะต้องห่วงใยก็คือว่ารัฐเองเนี่ย จะต้องไม่เข้าไปสนับสนุนที่ทำให้เกิดการสร้างราคาอย่างเงี้ย เพราะการสร้างราคาเช่นนี้มันมีแต่ลังแต่จะสร้างความเสียหายให้กับส่วนใหญ่ ส่วนรวม ให้กับคนที่ไม่รู้เรื่อง นะครับนะที่จะเข้ามาสู่ระบบนี้ในระยะต่อๆไป นะครับต้องเสียหายได้แล้วก็เป็นจะทำให้ระบบของระบบทุนเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปจากที่ควรจะเป็นนะครับผมต้องเรียนเป็นข้อมูลอย่างนี้กับท่านครับว่า คุณซาโตชินะเป็นนามแฝงนะของผู้ที่สร้างบิตคอยน์คือเขียนระบบโปรแกรมบล็อกเชนเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ออกไปเนี่ยให้คนไปทำการผลิตบล็อกเชนขึ้นมาเราไม่รู้เขาเป็นใครหรอกครับนะครับแต่ว่าโปรแกรมที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขาบอกว่าให้มีบล็อกเชนเนี่ยได้ไม่เกิน21ล้าน บิตคอยน์ ถามว่าณต้นเดือนณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะบิตคอยน์เนี่ยถูกสร้างมาแล้วจำนวนประมาณ19ล้าน7แสนบิตคอยน์ มันก็เกือบจะเต็มจำนวนละ มันคงจะเหลือประมาณอีก น่าจะเป็นล้านนิดๆไม่กี่เปอร์เซ็นต์ละ นะมันถูกสร้างมา90กว่าเปอร์เซ็นต์ละเพราะฉะนั้น limit ของมันที่ตั้งไว้21ล้านบิตเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยมันจะเต็มละ แต่ท่านจะเห็นไหมครับว่าในวันนี้ท่านถ้าเป็นอยู่ในตลาดของบิตคอยน์เนี่ยก็เริ่มมีคนหัวใสก็เริ่ม มีการซื้อขายบิตคอยน์ก็เศษ1ส่วนพันของบิตคอยน์ นะเศษ1ส่วนหมื่นของบิตคอยน์นะซึ่งก็เป็นกระบวนการเทคนิคการที่จะ สร้างรายได้ นะซื้อขายบิตคอยน์กันนะซึ่งผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้อยู่พื้นฐานของทุนของการลงทุนนะก็นำไปเป็นข้อมูลแต่ว่าใครจะเข้าไปสู่วงการนี้ก็สุดแล้วแต่ความจริงเทคโนโลยีบิตคอยน์เนี่ยก็เป็นประโยชน์ครับ นะครับประเทศไทยก็พยายามจะเอามาใช้ในเรื่องที่เขาจะออกพันธบัตรอะไรเงี้ยนะครับแต่จะออกไปในรูปของบล็อกเชน นะครับแล้วก็อย่างในประเทศจีนปัจจุบันนี้เขาก็มีละหยวนดิจิทัล หยวนดิจิทัลนี้ก็สร้างมาจากระบบบล็อกเชน นะแต่เขามีฐานรองรับอิงกับนะครับ เขาเรียกว่า สินทรัพย์ที่แท้จริง ก็คือตัวรัฐบาลตัวกองทุนของเขาที่เขามีอยู่ นะครับดังเรื่องนั้นก็คงจะมีโอกาสจะมาพูดคุยในวันหลังนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำข้อมูล เพื่อตอบคำถามบิตคอยน์คืออะไร มีสินทรัพย์ที่แท้จริงรองรับหรือไม่ นะครับ วันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ